ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
ในยามที่ใจของฉันปั่นป่วนถูกรบกวนด้วยความผิดหวัง ดังเหมือนมีมีดบาดเฉือนใจ ให้ระทมหรือไทยแสนเศร้า พระองค์คือชีวิตแสงอาทิตย์แสงจันทร์คอยส่องนำหนทางกลางชีวันของฉัน อยู่ท่ามกลางใจนั้นวันและคืนเสมอกันในกิจการทุกอันความลำบากสารพัน
ในยามที่คนทอดทิ้งฉันเศร้าเปลี่ยวเหงาใจไร้ที่พึ่งพิงปวดร้าวจริงดังชีวิตสิ้นเปรียบเหมือนดินน้อยคุณไร้ค่า
พระองค์คือชีวิตแสงอาทิตย์แสงจันทร์คอยส่องนำหนทางกลางชีวันของฉัน อยู่ท่ามกลางใจนั้นวันและคืนเสมอกันในกิจการทุกอันความลำบากสารพัน
เจ็บปวดกายทนทุกข์ตรมโศกโรคร้ายภัยพิบัติลำเค็ญค่ำเช้าเย็นมัวมืดไหวหวั่นดังเหมือนมารสันนำทิศทาง
พระองค์คือชีวิตแสงอาทิตย์แสงจันทร์คอยส่องนำหนทางกลางชีวันของฉัน อยู่ท่ามกลางใจนั้นวันและคืนเสมอกันในกิจการทุกอันความลำบากสารพัน
สวัสดีครับ
ครับพบกับพ่อบู
พ่อโจ
และพ่อตอน
ในรายการ
Sinapis
เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่จะนำเราไปพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้ากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ เต็มไปด้วยพระพรและสันติสุขของพระเจ้าสำหรับบทเพลงที่เพิ่งฟังผ่านไปเมื่อสักครู่นี้มีชื่อเพลงว่าพระองค์คือชีวิตของฉันพี่น้องไม่ว่าชีวิตเราจะพบเจออะไรพระเป็นเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของฉันและพระองค์ทรงเป็นชีวิตของเราเสมอขอขอบคุณครูลักษณ์ที่ได้มาช่วยขับร้องบทเพลงอันไพเราะชวนศรัทธาในครั้งนี้ด้วยสำหรับหัวข้อหลักของพระวาจาในวันนี้คือถ้าผู้ใดอยากเป็นคนที่หนึ่งก็ให้ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้ายและเป็นผู้รับใช้ของทุกคน
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่หนึ่ง จากหนังสือปรีชาญาณ บทที่สอง ข้อที่ สิบสอง และข้อที่ สิบเจ็ด ถึงข้อ ยี่สิบ
ทุกท่านครับ สำหรับในหนังสือปรีชาญาณซึ่งเป็นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ มีนักพระคัมภีร์ได้บอกถึงหนังสือปรีชาญาณ ว่าในบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าเนี่ย จะเป็นการอธิบายถึงบทบาทที่ปรีชาญาณมีต่อชะตากรรมของมนุษย์ และยังมีการเปรียบเทียบชะตากรรมของคนชอบธรรมและคนอาธรรม ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหลังความตาย เนื้อหาในบทอ่านที่หนึ่งซึ่งเราได้ฟังได้กล่าวถึงคนอาธรรมว่าจะคอยซุ่มทำร้ายและทำสิ่งที่ไม่ดีแก่ผู้ชอบธรรมหรือว่าคนชอบธรรม ในชีวิตจริงของเราแล้วก็จะมีหลายครั้ง ที่เราอาจจะถูกคนอื่นมองไม่ดีบ้างเราก็จะรู้สึกเช่นนั้น ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ธรรมะ ก็ย่อมชนะอธรรมหรือสิ่งที่ไม่ดีอยู่เสมอ สิ่งที่ไม่ถูกต้องจะไม่สามารถทำอะไรคนที่ดีได้ คนที่มีจิตใจดีปฏิบัติดีและเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงความดีสูงสุด เช่นพวกเราทุกคนดังในตอนท้ายของบทอ่านได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนพระเจ้าจะทรงคอยดูแลเขาพระเจ้าก็ทรงดูแลพวกเราทุกคนด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา
เวลาที่เราได้ชมละครโดยเฉพาะในตอนที่เราเด็กๆนะครับก็จะเห็นว่าละครในหลายๆเรื่องเนี่ยเน้น ที่คนทำดีจะอดทนจะไม่มีการแบบด่ากลับไม่มีการทำร้ายกลับเลยแล้วเราก็รู้สึกในใจว่าทำไมมันไม่ด่ากลับทำไมมันไม่ทำร้ายกลับแต่สุดท้ายเหตุการณ์คลี่คลายคนที่ไม่ดีคนธรรมเขาก็สำนึกผิดเสียใจร้องไห้แล้วก็คนดีก็ให้อภัยในตอนท้าย
อืม
ครับผม
ก็ทำให้เห็นถึงหนังสือปรีชาญาณเช่นเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกอยากให้พระพุทธเจ้าเข้ามาจัดการเรื่องราวนี้ให้มันเสร็จสิ้นเสียทีแต่อย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทำตามใจเราในขณะนั้นแต่พระองค์ทรง ทดสอบความเชื่อของเราดูซิว่าเรายังมั่นคงในพระองค์หรือเปล่า
อืมก็เป็นเรื่องปกติถือว่าได้เลยนะที่
ครับ
คนที่ทำดีก็อาจจะถูกอิจฉา
ใช่
ใช่ครับผม
ริษยาเนาะเพราะในในบทอ่านนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าคนทำดีไม่ได้ทำอะไรผิดเป็นผู้ชอบธรรม แต่เนื่องจากการทำดีเป็นการเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติทำให้เห็นคนดีและคนไม่ดี
ใช่
ทำให้คนไม่ดีนั้นอิจฉาริษยาแล้วก็คอยทำร้าย ผู้ชอบธรรมแต่ก็อย่างที่คุณพ่อได้บอก ในชีวิตเราเราก็ได้เห็นเรื่องจริงอาจจะจากละครบ้างหรือจากชีวิตคนที่เราเห็นเป็นตัวอย่าง สุดท้ายผู้ที่ทำไม่ดีหรือเป็นคนไม่ดี บางคนนะก็อาจจะสำนึก
ก็ต้องแพ้แพ้ภัยตัวเองแล้วก็สำนึก
นะแต่บางคนก็แพ้ภัยตัวเองไปทำนองนั้นนะครับ
ใช่
สำหรับบทอ่านที่สองเป็นบทอ่านจากจดหมายนบุญยากอบบทที่สามข้อที่สิบหกถึงบทที่สี่ข้อที่สาม
พระพุทธเจ้ากอบได้บอกกับเราว่ากิเลสตัณหาที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือความอยากเป็นที่หนึ่งหรืออยากเป็นใหญ่เวลาที่เราสอบเราก็อยากได้ที่หนึ่งใช่ไหมครับไม่มีใครอยากได้ที่สองหรือที่อื่นๆนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของคนเราก็คือการที่เรานั้นแสวงหา ที่จะเป็นที่หนึ่งที่จะเป็นผู้นำที่จะกอบโกยทุกอย่างหรือที่จะชนะทุกคนอันนี้ก็เป็นธรรมชาติหรือเป็นกิเลสตัณหาของเรานะครับพระพุทธเจ้าก็สอนเราว่าเมื่อเหตุเป็นอย่างนี้ผลก็คือจะเกิดความอิจฉาจะเกิดความทะเยอทะยานจะเกิดการทะเลาะต่อสู้แล้วจบด้วยการฆ่ากันนะครับทำให้ผมคิดถึงในหนังสือปฐมกาลที่เล่าเรื่องถึงสวนเอเดนนะครับเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างมนุษย์เมื่อมนุษย์อยากเป็นหนึ่งเป็นใหญ่เหนือกว่าพระเจ้าทำให้เขาจะต้องออกจากสวนและผลที่เกิดมาก็คือลูกของเขาก็ได้รับผลนี้ด้วยก็คือเขาก็ได้รับความชั่วร้ายหรือกิเลสตัณหาที่จะเป็นใหญ่นั้นส่งต่อไปที่รุ่นลูกนะครับโดยที่คาอินก็ได้ฆ่าน้องก็คืออาแบนเพราะว่าเขาไม่พอใจที่อาแบนนั้นเป็นคนดีเกินไปที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเหมือนบทอ่านที่หนึ่งที่คุณพ่อตอนได้แบ่งปันในหนังสือปรีชาญาณหรือที่คุณพ่อโจได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้เราเห็นสภาพของกิเลสตัณหาของเราว่ามันใหญ่มากแล้วมันก็จะจบที่การฆ่าการทำลายกันนะครับแต่ถ้าเราเลือกปรีชาญาณที่มาจากเบื้องบนนะครับผลก็คือความอ่อนน้อมความเมตตาการสร้างสันตินะครับก็จะเกิดความชอบธรรมและสันติตามมานะครับดังนั้นชีวิตของเรานั้นไม่มีใครกำหนดเราเป็นผู้เลือกและกำหนดเองแต่พระเป็นเจ้านั้นคอยเป็นผู้ชี้นำทางให้กับเรานะครับ
พอคุณพ่อบูพูดถึง ย้อนไปถึงปฐมกาลนะแล้วก็อยู่ใน เนื้อหาของจดหมายได้บุญยากอบเรื่องความอิจฉาริษยาซึ่งผลมันก็ตกทอดมา ผมนึกถึงกาอินกับอาเบล ได้ทำบาปแรก
การฆ่าคน
ก็คือ
ความอิจฉาอิจฉาก่อน
การฆ่าคนแต่ว่าแต่ว่าที่มานั้นคือความอิจฉานั่นเองเกิดจากสิ่งเล็กน้อยเหมือนในบทจดหมายด้วยบุญญากอบในตอนต้นเลยที่ได้มีความอิจฉาริษยาและความทะเยอทะยานที่นั่นย่อมมีแต่ความวุ่นวายและความชั่วร้าย
อิจฉาก่อน
นานาชนิดนี่เป็นเป็นจุดกำเนิดเล็กๆเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์มันมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีเราพูดถึงเมล็ดพันธุ์
เป็นราก เหมือน
Sinapis
เหมือนอ่าครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่ดีความชั่วร้ายต่างๆนะครับ
วัชพืช พืชวัชพืช ครับ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งเล็กๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นเหมือนกันและมองข้ามแต่เมื่อสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันถูกตกลงไปและปลูกฝังโดยที่เราไม่รู้ตัว สุดท้ายมันก่อให้เกิดความวุ่นวายชั่วร้ายมากมายดังในบทจดหมายนบุญยากอบและและผลของมันที่น่าเสียหายน่าเสียใจยิ่งใหญ่คือ ท่านอยากได้ แต่ไม่ได้ จึงฆ่ากันเราเห็นได้จากชีวิตประจำวันของเราหรือในภาพยนตร์ในละครที่สะท้อนความเป็นจริง เหตุจากความอิจฉาเล็กๆส่งผลให้เกิดสิ่งที่น่าเสียใจและความเสียหายยิ่งใหญ่นั่นคือการฆ่ากันนะครับ สำหรับบทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโกบทที่เก้าข้อที่สามสิบ ถึงข้อสามสิบเจ็ด ซึ่งหัวข้อหรือธีมของพระวาจานั้นอยู่ในบทพระวรสาร ที่พระเยซูได้บอกไว้ว่าถ้าผู้ใดอยากเป็นคนที่หนึ่ง ก็ให้ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้ายและเป็นผู้รับใช้ทุกคน ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะได้ตรัส จะได้พูดประโยคนี้ ระหว่างนี้ก็มีการเดินทางกันระหว่างบรรดาศิษย์กับพระเยซูเจ้า ระหว่างทางบรรดาศิษย์ถกเถียงกัน พระเยซูจึงหันไป สงสัยแล้วว่าถกเถียงกันเรื่องอะไรนะสอบถาม ศิษย์ก็ตอบว่าเราเถียงกันว่าผู้ใดยิ่งใหญ่กว่ากัน เท่านั้นเองนะครับพระเยซูบอก หยุดเลย หยุดเลย แล้วพระองค์ประทับนั่ง แล้วก็สอนอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ระหว่างทางที่เดินทางมาก็คุยกันเรื่องหลายอย่างที่เกี่ยวกับพระวาจาของพระเจ้าแต่บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจและก็ไม่กล้าที่จะทูลถามเลย แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องอะไรกับส่วนรวมเป็นเรื่องความอิจฉาริษยาและความทะเยอทะยาน บรรดาศิษย์นั้นถึงกล้าถามพระเยซูเจ้า ว่าใครในพวกเราเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยจะเป็นใหญ่กว่ากันก็สะท้อนให้เราเห็นเลยว่า แม้กระทั่ง อัครสาวก เดินตามพระเยซูอยู่กับพระองค์ทุกวันทุกคืน แต่เขาตาม บางครั้งแค่ร่างกายแต่ความคิด และจิตใจนั้นไม่ได้ตามพระเยซูเจ้าเพราะเขาไม่คิดเหมือนพระองค์เขาถกเถียงกันเขาอิจฉาริษยากัน พระองค์ถึงต้องหยุดการเดินทาง ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับที่ต้องหยุดการเดินทางและพระองค์ก็นั่งลง เป็นการสอนแบบ สำคัญเลยแบบเอสคาเทดราสอนแบบเหมือนบทเทศน์ บนภูเขา และพระองค์ก็บอกว่าเนี่ยแหละถ้าผู้ใดอยากเป็นใหญ่ ให้ผู้นั้นนะเป็นคนแรกเลยนะครับที่จะต้องรับใช้ผู้อื่น ทำตนให้เป็นคนสุดท้าย แล้วก็เป็นผู้รับใช้ทุกๆคน
เรายังสามารถเห็นแบบอย่างของการรับใช้ทุกคนนี้ได้จากสมเด็จพระสันตะปาปานะครับโดยเฉพาะพระสันตะปาปาฟรังซิสที่แม้พระองค์ท่านจะมีอายุมากแล้วที่ท่านได้เสด็จเยือนประเทศไทยนะครับที่ผ่านมาทำให้เราเห็นว่า แม้ท่านจะสุขภาพไม่อำนวยแต่ใจของท่านนั้น เต็มไปด้วยความเชื่อเต็มไปด้วยความรักและเต็มไปด้วยความหวังที่จะแบ่งปันองค์พระคริสต์เจ้าให้กับบุคคลทั่วโลกโดยเฉพาะคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์นะครับก็ทำให้เห็นว่านี่คือแบบอย่างของการรับใช้นะครับทางทางที่พระองค์ก็สามารถอยู่ในที่พักแบบแสนสุขสบายได้นะครับแต่ที่พระองค์ทำก็เพราะว่าพระองค์ มีความรักนะครับ
ใช่ครับแล้วก็บทพระวรสารนี้รวมทั้งแบบอย่างของพระสันตะปาปาฟรังซิสที่คุณพ่อบูได้กล่าวถึงนั้น ก็คงไม่ต้องหันไปมองใครหรือต้องไปบอกพี่น้องทุกๆคนพวกเราคงต้องหันมามอง ตัวเราเองก่อน ที่เราเป็นพระสงฆ์หรือเป็นบาทหลวงเพราะเราปฏิญาณตนว่าเราเราคือเป็นผู้รับใช้เป็นศิษย์ติดตามพระคริสต์เจ้า ดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้รับใช้ทุกๆคน รับใช้พี่น้องสัตบุรุษของเราถ้าเราอยู่ตามวัดก็ต้องรับใช้พี่น้องสัตบุรุษถ้าเราอยู่ตามโรงเรียนก็รับใช้พี่น้องที่ผู้ปกครองครูนักเรียนของเราด้วยจิตอารมณ์ที่สุภาพถ่อมตนเพราะว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้ตั้งพวกเราขึ้นมาเป็นเจ้านาย
เจ้านาย
แต่ตั้งให้เรานั้นเป็นผู้รับใช้
ผู้รับใช้
ตามที่พระองค์ได้ปฏิบัติให้เราเห็นนะครับ สำหรับ สัปดาห์นี้นะครับผมขออนุญาตสรุปพระวาจาดังนี้ ถ้าผู้ใดอยากเป็นคนที่หนึ่งก็ให้ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้ายและเป็นผู้รับใช้ของทุกคน คำตรัสของพระเยซูเจ้านี้ตรัสกับพวกเราทุกๆคนเป็นต้น บรรดาผู้ที่ ถวายตัวรับใช้พระองค์ในการเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวช เราจำเป็นต้องมีความสุภาพถ่อมตน เหตุว่าความสุภาพถ่อมตนนั้นได้ก่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงหากเราขาดการรับใช้ขาดความสุภาพถ่อมตนแล้ว อาจจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นดังในบทอ่านที่สองจดหมายด้วยบุญญากอบได้กล่าวถึงความอิจฉาริษยาและความทะเยอทะยานซึ่งตรงข้ามกับความสุภาพและการเป็นผู้รับใช้เพราะนั่นหมายถึงการเป็นเจ้านายการมีอำนาจและการได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และความอิจฉาริษยาที่นักบุญยากอบได้พูดถึงนี้เองหากเกิดขึ้นแล้วแม้เป็นสิ่งเล็กๆก็อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายและความชั่วร้ายนานาชนิดขึ้น ซึ่งอาจนำไปถึงความเสียหายหรือความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ก็คือการฆ่ากัน และพี่น้องครับ แม้เราจะติดตามพระองค์ จะทำดีแค่ไหนก็ตาม ดังในหนังสือปรีชาญาณผู้ที่ทำดีนั้น ย่อมถูกอิจฉาริษยาได้ เพราะเหตุที่การกระทำดีของเขานั้นทำให้เกิดการเปรียบเทียบของผู้ที่ทำไม่ดี เพราะเขาทำให้ผู้ที่ทำไม่ดีนั้นรำคาญใจ แต่พระเจ้าก็ได้เตือนเราว่าเราอย่าได้กลัว พระเจ้าจะทรงคอยดูแลเขา ดังในหนังสือปรีชาญาณบทที่สองข้อที่ยี่สิบ คำกล่าวนี้พระเจ้าจะทรงคอยดูแลเขา จะทำให้เรามีความอุ่นใจ และมีความมั่นใจในการเป็นศิษย์ติดตามในการเป็นผู้รับใช้ทุกๆคน
สำหรับบทเพลงที่เราจะได้รับฟังต่อไปนี้มีชื่อบทเพลงว่าทางสายใหม่ ก็ทำให้เราเห็นว่าพระเป็นเจ้านั้นทรงนำหนทางใหม่มาให้กับเรา คือหนทางที่เราแสดงความรัก แสดงความเป็นเพื่อนพี่น้องกัน โดยที่มีพระองค์เป็นองค์พระบิดา และเราทุกคนก็ต่างเป็นพี่น้องกัน ขอขอบคุณคุณครูรักที่ได้มาช่วยขับร้องบทเพลงในทุกสัปดาห์ชวนศรัทธา ขอขอบคุณคุณครูหนุ่มที่ได้มาควบคุมการผลิตในทุกครั้ง ก็ขอเชิญรับฟังเพลงได้เลยนะครับ เปรียบชีวิต ฉันยืนบนทางสายใหม่ ทางที่ใครๆมั่นใจไปถึงปลายทาง หนทางลำบากทุกยากมาขวาง ไม่เปลี่ยนทาง นำชีวิตนิรันดร์
ต้องต่อสู้แม้ยากลำบากเท่าไร อดทนไป จุดหมายนั้นคงไม่นาน หนทางลำบากทนทรมาน เพียงเพื่อต้องการความสุข นิรันดร์
ทางชีวิตพระคริสต์ผู้ทรงนำข้า
ทางชีวานำพาสู่ความสุขสันต์
ทางพระองค์มุ่งตรงชีวิตนิรันดร์ วิญญาณฉัน
วิญญาณฉัน มันหมาย
มั่นหมายไกลองค์
ไกลอง หนทางที่นำพาให้ใจสุข หมดสิ้นทุกข์สุขใดสุขไหนมาปานสู้ทนลำบากทุกยากมานา น เพื่อวิญญาณฉันได้เข้าใกล้อยู่ชิดพระองค์
ทางชีวิตพระคริสต์ผู้ทรงนำข้า
ทางชีวานำพาสู่ความสุขสันต์
ทางพระองค์มุ่งตรงชีวิตนิรันดร์ วิญญาณฉันมั่นหมายไกล องค์ หนทางที่นำพาให้ใจสุข หมดสิ้นทุกข์สุขใดสุขไหนมาปานสู้ทนลำบากทุกยากมานาน เพื่อวิญญาณฉันได้เข้าใกล้อยู่ชิดพระองค์ เพื่อวิญญาณฉันได้เข้าใกล้
อยู่ชิดพระองค์
อยู่ชิด สำหรับหัวข้อหลักของพระวาจาในสัปดาห์นี้ ถ้าผู้ใดอยากเป็นคนที่หนึ่ง ก็ให้ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้าย และเป็นผู้รับใช้ของทุกคน ก็ขอให้พระวาจานี้ไม่เพียงทำให้เราประทับใจเท่านั้น แต่ขอให้เราจะได้นำพระวาจานี้ไปสู่ภาคปฏิบัติของเรา เป็นผู้รับใช้เริ่มตั้งแต่ในครอบครัวของเราไปสู่ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน ที่ทำงาน และก็ในทุกๆที่ที่เราไปนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามรายการ Sinapis เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจา พี่น้องเข้าไปที่ YouTube และ Facebook พิมพ์คำว่าสังฆมณฑลราชบุรี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ และพบกับเราในทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอพระเจ้าอวยพร และขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆคนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ับ
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น